สวัสดีครับพี่ต้องหวัดดีพร้อมผมดิหนึ่งสองสาม
อ้าวก็ รายงานก่อนไม่ใช่เหรอ
หวัดดีก่อนแล้วค่อยแนะนำตัวทีหลังหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
อาโอเค ครับ
นี่คือรายการ Candlestick The Series นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของช่อง Joey Trader นะครับ ที่เราจะพูดถึงแท่งเทียนว่าจะเอามาปรับใช้ยังไงนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่พศครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่พศเนี่ยเป็น full time trader ซึ่งอาจจะเห็นพี่พศอยู่ในหลาย ๆ คลิปของผมนะ <laughs> เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยพี่พศจะอยู่ในคลิปนะครับ
ใช่ครับ
ทฤษฎีกี่เปอร์เซ็นต์
ทฤษฎี ให้10พอ
ให้10
อืม
ความเชื่อ
90ไป
<laughs> โอเค
เอาโชคด้วยโชค
ดวง ดวงก็
ร้อยอะดวงร้อย
โอเคต้องบอกว่าพี่พศเป็น full time trader ที่ใช้เวลาแค่ปีเดียวก็ออกมาเป็น
ครับปีเดียว
full time trader เลย โดยส่วนตัวพี่พศเทรดแบบใช้แท่งเทียน
ใช้แท่งเทียน100%เลยไม่มี
100%
indicator ช่วยเลยครับ
ก็คือเหมือนอ่าน pattern แท่งเทียนในการเข้าใช่ไหมซึ่งวันนี้หัวข้อหลักของเราคือเรื่องของการปฏิเสธราคาหรือภาษานักเทรดเราเรียกกันว่าการ
ใช่
rejection เนาะ
ครับ
หัวข้อนี้นะครับ ซึ่งพี่พศเนี่ยค่อนข้างที่จะผมเรียกว่าชำนาญดีกว่า
อืม
ชำนาญด้านนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ลองเอามุมมองนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆดีไหม
มา
นะ
ลุยกันเลย
โอเคครับ ก็ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ พี่พศมี setup หรือว่ามีท่า pattern อะไรที่มันเป็นท่าประจำพี่พศไหม
ก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นท่านี้เนาะ pattern นี้เลย
เดี๋ยวผมหามุมว่างๆให้ก่อนได้ไหม
นี่ตรงนี้ก็ได้
เอาตรงนี้ก็ได้เนาะโอเค
ใช่
อันนี้สมมติว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้คือเป็นแบบขาขึ้น
แล้ว ใช่เป็นแบบนี้ขาขึ้นมันก็จะเป็นเหมือนเป็น Trend เนาะ
อืม
แบบนี้แล้วขาลงก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
อืม
ทีนี้มันต้องใช้แท่งเทียนกี่แท่งถึงจะแบบเฮ้ย pattern นี้มันใช้ได้
ถ้าให้จังหวะสวยๆเลยนะ3แท่ง
สามแท่ง
หรือว่าถ้าจะมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่ามันก็จะ ดูเหมือนแบบ ไม่ค่อยไปแต่ถ้า3แท่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้จังหวะนี้แบบมัน
อืม
flow มาก
อืม
อืม
เอาสมมติผมยกตัวอย่างอย่างนี้ได้ไหมถ้าพี่บอกว่าสามแท่งนะ เดี๋ยวผมจะลอง
อืม ลองวาดเป็นแท่งเทียนไหมแบบถ้าอันนี้แบบเป็นเส้นก็อาจจะ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่อาจจะไม่เข้าใจเนาะ
อืมๆ
สมมุติว่าผมวาดให้พี่แล้วกัน จะได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้ อย่างนี้ ปึ๊บเป็นแท่งสมมติถ้าเป็นขาขึ้นใช่ไหมอันนี้เป็นเขียวใช่ไหม
อืมอันนี้เขียวใช่อืม
มันเป็นเขียวเนาะเขียวนะครับเดี๋ยวผมใช้ปากกานี้ ปึ๊บ เป็นเขียวแบบนี้
อืม
แล้วก็แท่งถัดมาต้
ต้องแดง
องแดงนะครับ
อืม
ต้องแดงแบบนี้ ต้องแดง ประมาณนี้ แล้วแท่งถัดไปก็ต้องเขียวเลยไหม
ใช่ต้องเป็นเขียวแบบเนี้ยจะสวยมาก
ต้องเป็นเขียว ทีนี้ผมถามก่อน ไอ้แดงเนี่ยไส้เนี่ยมีความสำคัญไหม
ถ้า
สมมติ
ถ้ามันคุมถ้าแท่งเนี้ยมัน
สมมติผมยกตัวอย่างให้แบบนี้แล้วกัน
อืมๆ
ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ pattern นี้สมมตินะ
โอ้โฮ
มาแบบเนี้ยได้ไหม
ได้แบบนี้คือสวยเลย
แบบนี้งั้นพี่พศก็จะประมาณว่า pattern ที่มันเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะเป็นยกย่อยกประมาณนี้ใช่ไหมครับแบบนี้โอเคเลย
ย่อยกใช่ ใช่ครับ แบบนี้โอเคเลยแล้วสวยมาก
แต่ถ้าสมมุติว่าเนื้อมันไม่เยอะล่ะเนื้อมันน้อยล่ะอย่างนี้สวยไหม
แบบนี้ก็มันก็คือ pattern เหมือนกันแต่ว่าแบบนี้ผมจะไม่นิยมใช้เพราะว่ามันไม่สวยเพราะมันยังไม่คุมไส้
อืม
อืม
งั้นแปลว่า key สำคัญของพี่พศก็คือการเอามาให้แท่งเทียนแท่งที่3เนี่ยแท่งเขียวสุดท้ายเนี่ยมันต้องคุมไส้
ใช่ มันต้องคุมไส้ด้วย
ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเป็นขาลงอ่ะเหมือนกันไหม
เหมือน ก็เหมือนกันเลย
บางคนจินตนาการไม่ออกนะผมช่วยแล้วกัน ผมคั่นด้วยแท่งเขียวก่อนแป๊บนึงเอาประมาณนี้ ตัวหนึ่งนะครับ
อืม มีไส้ด้วย
ต้องมีไส้ด้วยนิดนึงแล้วก็ต้องมีแท่งสี แดงลงมาก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนสีกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แดงเนี่ยต้องลงไปทะลุไส้ไหม
แดง ใช่ ต้องทะลุด้วย
แบบนิดนึงได้ไหมนิดนึงได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ทะลุก็ไม่ได้ต้องทะลุ ต้องคุม
ต้องคุมเท่านั้นต้องทะลุเท่านั้นนะครับงั้นซีเรียสด้วยซีเรียสด้วยต้องแบบนี้นะ
อืม ใช่ ๆ มันจะมีกฎเฉพาะส่วนตัวของผมอยู่
ก็คือแท่งนี้ต้องแบบนี้ต้องคุมแบบนี้
ต้องคุมแบบใช่อืม มันถึงจะไปต่อได้
ถ้าแบบนี้ก็ต้องเป็น
ต้องคุมแบบนั้น
ประมาณนี้
อืม
อันนี้ถือว่าเป็น pattern ที่สมมุติว่ากราฟเนี่ยมันชนโซนสำคัญมา
อืม
แล้วมันเกิดพฤติกรรมประมาณนี้มันสามารถใช้เป็นการกลับตัวได้เลย
อืม ใช่
มีตัวอย่างไหมพี่มีตัวอย่างไหม
อะ ก็เรามาดูตัวอย่างกัน เอาขาขึ้นก่อนนะ สมมุติเราดู
เอาขาขึ้นก่อน
อะ จังหวะนี้ก็ได้ อะ ไหนอะ อัน ตรงนี้ดีกว่า
อันนี้ก็ได้นะข้างล่างอุ้ยเยอะเลยมีเยอะเลย pattern นี้มีเยอะมาก
อืม ตรงนี้ ใช่ pattern นี้เยอะมาก คือเราจะ เวลาเราดูแท่งเทียนอะ เราจะเห็นทั้งขึ้นทั้งลง แล้วซึ่งแบบมันเป็นสีสลับกันไปมามั่วไปหมด ถ้าคนใช้ไม่ถูกอะ ผมว่าตาลาย
ตาลาย
ใช่
ผม mark ให้ได้ไหมผมเจอแล้วเผื่อเพื่อนๆแบบว่าหลายๆคนดูไม่ทันเนาะจังหวะนี้เดี๋ยวผม
มา
mark ให้เป็นสี แบบนี้ก็ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นจังหวะนี้ครับเป็นเขียวแดงเขียวแล้วยกขึ้นถูกไหม
อืมเขียวอืมอันนี้ 3 แท่งมันจะเหมือนแบบเป็น โฟลว์มาก
เขียว
อืม
แดงเขียวแบบนี้
อืม
อันนี้คือขาขึ้นนี่ผมเจอขาลง
ครับ
<laughs> ผมช่วยหาเลยทีนี้บันเทิงละนี่ไง
อืม
ถูกอันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คความถูกต้องก่อนไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเรามาพูดสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้พี่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าดูในเคสเนี้ยอันนี้ถูกหลักเกณฑ์ไหม
อันนี้เป็น Trend ขาลงมาเนาะ
แล้วตอนนี้เขาดีดขึ้นแบบ pattern นี้
แล้วอยู่ๆ มันก็ทำจะ ใช่ ประเด็นคือคำถามคือมันไปชนอะไรมาก่อน
เราต้องไปดูต้นเหตุด้วยใช่ไหมครับว่ามันไปชนอะไรมาสมมติว่ามันไปชน
ใช่
ผมไม่สมมุติหลักผมดูเลยว่ามันชนอะไรมาเดี๋ยวเราไปดูสิ
เมื่อกี้อยู่ตรงไหน
เมื่อกี้ที่เราวาดกันตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อนี่ไงพี่มันชนรับตรงนี้ แนวรับตรงนี้
แนวรับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
มีใคร follow sell ตรงนี้ไหมครับ
<laughs> ไม่น่ามีนะ มีนี่แย่เลยนะตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแนวรับให้นะรับ
<chuckles>
day นะครับทีนี้ไปดู
อืม 1 ชั่วโมง
H1 ไปดู H1 H1 เนี่ยอ้าวเกิด pattern นี้เนี่ยรับ
อืม
day เนาะไปชนรับ day มาแล้วก็ไอ้จุดเนี้ยนะครับเกิด
อืมอืม
pattern นี้พอดี
อืม
อุ้ย pattern เนี้ยครบหลักการไหม1 3แท่ง ขึ้นสวยแบบนี้2กลืนไส้กลืน
อืม กลืนไส้ ภายใน 3 แท่งเลย
ถ้ากลืนไส้ได้ภายใน3แท่งก็ถือว่า
เชื่อถือได้มากๆ
เชื่อถือได้แล้วมันก็ไปจริง
อืม
เดี๋ยวเราค่อยลอง backtest ดูเนาะ
ได้
ทีนี้ถ้าเคสขาลงนะครับทีนี้ถ้าขาลงไอ้ตัวนี้วิ่งไปชนอะไรมานะเดี๋ยวสักครู่นะครับผมช่วยดูก่อน
เราตัดได้ไหม
ตัดได้นะจริงๆตัดได้เนาะมันจะได้ง่ายเนาะมันจะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ ผมตัดให้ ด้วยความที่
ตรงนี้นี่ ตรงนี้ นี่
ประมาณ อุ้ยโทษครับเอาใหม่ใหม่ใหม่ เมื่อกี้น่าจะแท่ง ที่เรา mark ไว้ก็น่าประมาณแท่งนี้
ครับ
โอเค แล้วเราไปดู H1 อ๋อนี่ไงครับ ตัวนี้มันไปชนต้านมาพอดีชนต้านมาพอดีตรงนี้เนาะ
ครับ
แนวต้านนะครับเป็นแนวต้านของ
อืม 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็มันเกิด pattern นี้เกิดขึ้นก็คือหลังจากชนแล้วมันเป็น แดงเขียวแดง
และแดงภายใน3แท่งเลย
ภายใน3 แท่งทีนี้ในเคสเนี้ยถือว่าตรงหลักการไหมครับ
อา แบบเนี้ยตรงแต่ว่ามันก็ยังติดตรงนี้อยู่ จังหวะเนี้ยผมจะยังไม่เชื่อ
เราจะต้องรอทะลุแนวรับลงไปอีก
ใช่ใช่แล้วถ้าจะให้ชัวร์นะทะลุไส้ด้วยน่าจะ perfect เลย
สมมติว่ามันเกิด pattern ถัดไปครับก็คือ มันลงต่อแบบเนี้ยอันนี้ทะลุไส้แหละอย่างงี้เชื่อได้ไหม
อืม ทะลุไส้อา อันเนี้ยน่าสนใจมากที่จะ follow sell
เมื่อกี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือมีการย่อยก แล้วก็ย่อลงมาประมาณนี้
ย่อ อืม อา
ประมาณนี้อันนี้ถือว่า ใช้ได้
ใช้ได้
งั้นแปลว่าถ้าเกิดเราจะเล่น pattern นี้เนี่ยมันต้องมีเรื่องของการห้ามติดแนวรับ
ใช่
แล้วก็มีการ
เบรกลงไปแล้ว
ทะลุไส้คุมไส้ด้วย
ใช่แล้วก็
ถ้าแบบนี้
จังหวะนี้มันสร้าง FVG ตรงนี้ด้วย อืมจาก
มีการเปิด Fair Value Gap ด้วยงั้นแปลว่ามันมี
ใช่
volume
ๆครับ
จริงแล้วมันก็วิ่งได้ไกลขึ้นเนาะประมาณนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ไกลนะเอาจริงมันก็ไกล
อืมก็มันก็ลงมาจริงนะมันก็ลงมาถึงตรงนี้เลย
อ่าฮะลงมาถึง จุดนี้ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ส่งกราฟขึ้นไปเนาะ
ใช่
ติดอันนี้ก็เป็น gap ด้วยนะครับติด Fair Value Gap ด้วยทีนี้ถ้าสมมุติว่าแล้วถ้าแบบนี้ล่ะครับนี่มาดูเงื่อนไขนี้
เป็น gap อืม
แล้วถ้าแบบนี้3แท่งเหมือนกันครับพี่พศ นี่นะ3แท่งเหมือนกัน
อืม
แบบเนี้ย ไม่ใช่3แท่งเนาะมันเป็นเขียว2แดง1 และเขียวขึ้นไปอย่างเงี้ยเชื่อได้หรือยัง
เนี่ย อืม แบบเนี้ยผมจะยังไม่เชื่อผมจะเชื่อเฉพาะมันคุมไส้เท่านั้น
งั้นหมายความว่าจุดแบบนี้ มันต้องคลุม
ใช่มันต้องคุมไส้นั้น
ไส้นี้แบบนี้ แบบนี้
อา
ถูกไหมครับ
ครับ ซึ่งถ้ามันมีอีกแท่งหนึ่งในการคุมไส้ผมจะ follow ต่อ
ลองดู
ซึ่งมีไหม
แบบนี้นิดเดียวแต่มันนิดเดียวจริงๆนะอย่างเงี้ยได้ไหม
อา อา เอาเพราะว่ายังไงมันคุมไส้แล้วไง
อือฮึ
ตาม concept เป๊ะ
อ่าฮะงั้นแปลว่าแบบนี้ก็เราสามารถสมมติถ้าเราเข้าด้วย time frame นี้เลยล่ะสมมติเราเข้าแบบนี้
อืม
SL มันต้องวางยังไง
ก็วางตรงนี้
หลังไส้ใช่ไหมครับ
หลังไส้ไปเลยแล้วก็
แล้ว TP ก็
follow ไปแล้วก็
follow อาจจะ1 ต่อ 1 ได้ไหม
อาใช่1ต่อ1ก่อน
ขั้นต่ำ
อาใช่อาจจะถ้าคนแบ่งปิดก็อาจจะแบ่งปิด
1 ต่อ
ตรง
1
มันก็พอๆกับตรงนี้พอดีอะตรงนี้พออา
อาจจะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ลองดูลอง make ดูซึ่งมันก็ไปไกลนะ
อืม เพราะมันก็ไปไกลมันก็ไปถึง
ไปไกลนะแต่ส่วนมากเราต้องใช้ในจุดที่มันชนในจุดสำคัญมาก่อน
เรา ต้องตั้งระบบ set up ก่อนว่า1มันชนอะไรมา
งั้นผมเขียนให้ได้ไหมงั้นพี่เขียนก็ได้
ได้ๆๆ 1
งั้นเงื่อนไขนะเราเรียกว่าเงื่อนไขนะครับ1
1ให้จุดด้วย
ต้องชนอะไรมา
ต้อง ชน
เดี๋ยวภาษาก่อน
ภาษา
ภาษาก่อน
ต้องชน โซน สำคัญ
มา
มาก่อน
ก่อน
อาอืม
2ได้ไหม2
2
2เดี๋ยวผมจุดให้โอเคครับ
อืมช่วยกันอย่างดี
นี่ <laughs>
เกิด pattern อะไรดีนะ
Pattern
สลับสี
สลับสี
อ่าสลับสี
อืม แล้ว จุด จริงๆถ้าเกิด pattern สลับสีก็ถือว่า3 3ด้วย3ด้วยผมว่ามันต้องมี3ต้องคุมไส้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
อันนี้สำคัญมาก
สำคัญสุดโอเคผมสรุปให้
ต้อง คุมไส้ เพื่อ
ไปต่อ
ไปต่อ
โอเค
เราอาจจะใช้คำว่า confirm
แล้ว confirm ก็ได้นะ
ไปต่อก็เหมือนกันนะ
โอเค
<laughs>
TP
อ่า
ก็
สี่จุด
เดี๋ยวเรามาใช้คำอย่างนี้ดีกว่าผมว่าใช้ TP ที่ไหน
อย่างน้อย1 ต่อ 1
พี่พิมพ์เลย อย่างน้อย1ต่อ1
อย่างน้อย
1ต่อ1
อะไรนะแคปใช่ไหม
เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนให้1
ต่อหนึ่งโอเค
ต่อ 1 แบบนี้แล้วถ้าเป็น SL ล่ะครับ
SL ก็หลัง low ไปเลย
หลัง
หลัง low ที่ทำ pattern
หลัง pattern หลัง
อืม
low หลัง high ใช่ไหมครับ
หลัง low ใช้คำว่าหลัง low กัน
อย่างหลังนี้ก็ได้ครับ low low หรือ high
อืม
หลัง low high เนาะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้ ก็คือเราวางไว้หลัง pattern มันขึ้นหลังนี้
ใช่ใช่หลัง ใช่ใช่หลังไฮ
หลังตรงนี้หลังตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ก็มีโอกาสโดนเหมือนกัน
ก็มีโอกาสโดน SL ใช่ไหมครับสมมติถ้ามันเป็นฝั่งขาลงก็ต้องหลัง
ใช่
pattern ตรงนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าเราเข้าตรงนี้
ใช่
SL มันก็ต้องวางไว้ตรงนี้
อืมอืม
ไม่สามารถแบบวางสั้นได้นะทีนี้มันคำถามคือมันใช้กับ
ใช่
time frame เล็กได้ไหม
ก็มันใช้ได้เหมือนกันแต่แล้วแต่ว่าเราจะเล่นสั้นหรือเล่นยาวแต่ว่าถ้าเอาแบบ
อืม
มั่นใจชัวร์ๆนะมันควรที่จะเกิดใน time frame ใหญ่แล้วเราค่อยไปหาจุดเข้าใน time frame เล็กใช่
time frame เล็ก เข้าท่าเดียวกันได้ไหมเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติว่าเนี่ยเป็น time frame ใหญ่เกิดท่านี้นะยกตัวอย่างนะครับเกิดท่านี้สมมติใน H1 เกิดท่านี้ปั๊บ
อืม
แล้วมันย่อลงมาแล้วมาเกิดอีกทีใน time frame
M5
M5 สมมติ
อืม
M5 ย่อลงมานะมันย่อลงมาปุ๊บแล้ว M5 มันดึงกลับเป็นท่าเดียวกัน
อืม อืม
ถือว่า confirm 2รอบ
ใช่ confirm 2รอบเพราะว่า
อันนี้เข้าไหม
เพราะเข้าเพราะว่าเหมือน time frame ใหญ่อะมัน confirm แล้วเนาะว่ามันจะไปแต่ว่ามันย่อลงมาถึงจุดสำคัญตรงนี้
ไปต่อ อืม อืม
แต่ไอ้ตรงนี้อาจจะมีนัยยะว่าอาจจะเป็น FVG demand อะไรก็ได้
อืม
พอมันลงมาถึงตรงนี้แล้วมันมี M5 ทำแบบนี้ได้อีกรอบหนึ่ง
อืม
เราก็จะสามารถ follow ไปโดยการตั้ง SL 1:1 ใน M5
อืม
ก็ได้แบบสำหรับ
หรือว่าจะถือยาวแบบ time frame ใหญ่ได้ไหม
ใช่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเราเล่นจาก confirm ทิศทางจาก time frame ใหญ่ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราลองสุ่มกราฟดีไหม
ได้มา
เดี๋ยวเราลองดูนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ทั้งหมดออกก่อนนะเคลียร์ทั้งหมดออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มกราฟ ไป เฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆทำไมผมสุ่มผิด time frame
ทำอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวไปลบ1 ชั่วโมง
ผมสุ่ม มัน 1ชั่วโมงไม่ได้มันต้องใช้ time frame เล็กเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ใหม่เอาใหม่นะครับ อันนี้เรียวๆเลยมา
อืม
จับด้นสดกันอย่างนี้เลยนะครับเวลาที่เราจะดู pattern อย่างเงี้ยเราสามารถดู pure ๆได้ไหมแล้วอยู่ๆแบบอยู่ๆมันเกิด pure ๆอย่างเงี้ยเราใช้ได้ไหม
ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะโดน SL เหมือนกัน
โดน SL เพราะว่ามันอาจจะติด time frame ใหญ่
เราควรดูจากใหญ่ไล่ลงมา
งั้นเบื้องต้นแบบน่าเกลียดสุดควรจะดู time frame ไหนครับ
น่าเกลียดจริงๆก็ควร4 ชั่วโมง
อืม
อืม
น่าเกลียดจริง
แต่ว่าถ้าของแบบไอ้นี่ก็ควรที่จะเป็น Day
<chuckles> สมมติดู day ก่อน
อืม
day เนี่ยเป็นเทรนขา
ขาขึ้นขาลง
ลงโอเคขาลงนะครับทีนี้หมายความว่าเราก็ควรจะโฟกัสฝั่งลงในระยะยาวถูกไหมครับ
บอสหนึ่ง ใช่ครับ
แล้วต่อไปอ่ะต้องย่อไหมครับ
ย่อๆมาดู4
ย่อลงไปอีกนิดนึง
ชั่วโมง
โอเคครับ
4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ผ่านเนาะ
4 ชั่วโมง อืม
ก็เป็น Trend ขาลงเหมือนกัน
ครับ
อืมมา
ยังไม่ผ่าน เป็นขาลง โอเคได้
อืม
แล้วเราต้องขีดอะไรไว้ไหมขีดรับต้านได้ไหม
ขีดขีดขีด
เดี๋ยวนะผมขีดให้ก็ได้ครับตรงไหนฮะ
สมมติว่า ตรงว่าตรงนี้เป็นแนวต้าน
แปะเลยโอเคเป็นแนวต้านและแนวรับนะครับต้องขีดตรงนี้ไหม
ขีดขีด
โอเคครับ
แนวรับ
แนวรับใช้สีน้ำเงินนะ
ครับ
คือแนวต้านสีแดงแนวรับสีน้ำเงินนะครับหมายความว่าถ้าเรายังเชื่อว่ามันจะลงได้เราควรจะใช้แนวต้านในการ sell
อืม
เนาะโอเคงั้นลองดูครับเดี๋ยวลองเปลี่ยน time frame
คำถามคือแล้วตรงนี้คือแนวต้านไหม
เป็นดิ
อืมก็เป็นเหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่สำคัญใช่ไหม
ใช่มันไม่สำคัญ
เดี๋ยวออกก็ได้ อ่ะทีนี้เราลองไปใช้เราลองดู time frame อะไรดีอ่ะพี่อยากใช้กับ time frame ไหน
เมื่อกี้เราดูอะไร15 นาทีใช่ไหม
ใช่ๆๆดู15นาทีก็ได้ครับ
อืม 4 ชั่วโมงต้องคู่กับ15 นาที
อืม ทีเนี้ยครับมันบังเอิญว่า pattern นี้ดันตอน1ชั่วโมงเนี่ยเกิด pattern นี้ลงมาแต่ว่า
อืม
ถ้าตาม concept ที่พี่พูดเมื่อกี้คือมันต้องไปชน
ชน
อะไรมาก่อน
ใช่สำคัญมา
ทีนี้ถ้ามันเกิด pattern เนี้ยผมว่ามันใช่นะเนี่ยแต่ว่ามันถูกไหม
มันใช่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ไปชนอะไรมา
แบบนี้ได้ไหม
อืม
ไม่ work
ใช่ไม่ work
ไม่ work งั้นไม่ควรใช้งั้นมันอาจจะมีการดีดกลับเนาะ
ใช่
ดีดไหนลองดูซิจริงไหม
อาดีดกลับ
จริงดีดเยอะ
แต่มันก็ดีดดีดดีดเยอะอยู่นะแล้วก็ลงแต่มันก็ลงมาด้วยการ
ดีดเยอะอยู่นะดีดเยอะอยู่
confirm อันนี้ต่อ
ถ้างั้นเดี๋ยวถ้าจะให้ดีผมว่ารอให้มันลงมาชนสักด้านหนึ่งแล้วเกิด pattern ดีกว่าเนาะ
อืม
เรารอก่อนดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ก็ไม่ได้ชน
อันนี้ยังไม่ชนอะไรนะครับ เจองานงอกแล้วเจอ sideway แล้ว
โคตร Sideway เลย <chuckles>
<laughs> เดี๋ยว เราพักตรงนี้ไปก่อนเราพักตรงนี้ก่อนโคตรเลียวเลย ทีนี้อันนี้มันโอ้โห
โอ้โฮ 4 ชั่วโมงไม่ไปไหนเลย
sideway แล้วทีนี้ปึ๊บ
อืมอา
อย่างนี้
อา
ทีนี้ sideway เนี่ยกราฟเนี่ยมันทะลุขึ้นไปพี่พศมันน่าจะเป็นจากการชน
อืม
day ชนอะไรมาด้วยนะผมว่าน่าจะใช่นะครับทีเนี้ย
อืมๆ
เดี๋ยวดูก่อนผมว่าใช่นี่ชน มันไม่ผ่านเนาะมันไม่ผ่าน
มันไม่ผ่าน
day นะครับมันดีดขึ้นไปทีนี้หมายความว่า มันทะลุต้านไปแล้วแต่มันไม่เกิด pattern
อืม
พี่ทำไงดี
เปลี่ยนหน้าเล่น
มันต้องได้เปลี่ยนหน้าเล่นถูกไหมครับ
ใช่
ทีนี้ถ้าเปลี่ยนหน้าเล่นในมุมมองเนี้ยเราจะต้อง follow ฝั่งขึ้น
ครับ
ถูกไหมงั้นจุดไหนที่เรา
ถ้าเรามองของภาพใหญ่อะ
ครับ
มันก็จะเป็น pattern นี้เหมือนกัน
อืม
ทึบตรงนี้คือจุด low เนาะ
อืม
นี่ก็คือจุด high ที่มันขึ้นมาสูงสุด
อืม
แล้วมันก็ยังไม่ผ่านแต่ว่ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไป
อืม ครับ
อา มันก็
มันจริงๆมันคือ pattern เดียวกันแต่เพียงแค่มันใช้จำนวนแท่งที่มาก
ใช่มันคือ pattern เดียวกัน ใช้มากกว่า
งั้นหมายความว่าเราสามารถหา time frame เล็กในการ follow ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้
ได้เหมือนกัน
ตามขึ้นไปไปจนถึงต้านได้ไหม
ครับ
ประมาณนี้
เราขีดไว้ก่อนว่าตรงนี้เป็น target
เป็นเป้าเป็นเป้า โอเค ทีเนี้ยงั้นผมจะลองย่อย time frame ให้พี่ดีไหมครับลองดูเนาะว่ามันมีจุดไหนที่น่าสนใจ
ได้มา
เดี๋ยวเราจะขีดแนวรับไว้ไหม
ขีด ขีด ขีด
ขีดผมขีดให้นะประมาณนี้นะครับ
อืม ตรงนี้ด้วยก็ได้ ตรงนี้
ตรงไหน
ขอตรงนี้ด้วย เผื่อแบบมันลง
เผื่อมันลงมาไม่ลึกเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวให้มันตรง โอเค ทีนี้ลองไปดู H1 ไหม
อืม
H1 H1 มา H1 ก็ขึ้นลูกเดียวเลยอะ
ใช่
<laughs> ลูกเดียวเลย
มันจะย่อให้เราไหม
มัน อื้อฮือถามว่าย่อไหมเนี่ย น่ากลัวเหลือเกิน บางทีมันไปเลยไง
อืม
pattern มาแต่ว่ากราฟไม่ย่อให้นะครับ งั้นเดี๋ยวไม่เจอ ไม่มีครับ มันมีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นท่าเดียวกันนะ ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
follow ได้ไหม
อ่ะสมมติ
ไม่ดีเราย่อดีกว่า
ใช่ แต่ว่าประเด็นคือตรงเนี้ยมันไปติด
อันนี้
ยังไม่ติด
ใกล้ละ ใกล้ละ
อ่ะสมมุติว่าไม่ สมคนคันมืออ่ะ
คันมือได้ไหมล่ะ
เพราะว่าเนี่ยตรงนี้มันก็เป็น pattern เหมือนกัน
อืม
นี่
แล้วคุมไส้ด้วย
ใช่ คุมไส้ด้วย
เดี๋ยวผมซูมให้ดู ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ มันก็คุมตรงนี้คุมไส้ไปแล้วอันนี้หมายความว่าเราอาจจะใช้
อืม
pattern นี้ในการไปต่อ อันนี้คือในเคสของ follow
ใช่
ในเคส follow
สมมติขำๆนะ ลองขำๆดู
ได้ครับ
ไหนตรงไหนอันนี้ใช่ไหม
ตัวนั้นครับ ถูกแล้ว ถ้าเข้าตรงนี้ SL มันคือจุดไหนล่ะทีนี้
เข้าตรงนี้ ถ้า SL ตรงนี้
เพราะว่าจุดตั้งต้นมันคือแท่งนี้ถูกไหมพี่ตรงนี้ย่อแล้วก็ยกถูกไหมครับ
ใช่ ยก
อย่างงั้นก็แปลว่าประมาณนี้ TP ต้อง
RTP 1 ต่อ 1
1 ต่อ 1 ขั้นต่ำเนาะ
อืม
จุดเข้าก็สามารถรอย่อก็ได้ หรือว่า follow ก็ได้เนาะลอง
ใช่ มา
next ดู
ลองเน็กนะ เราจะโดนหรือเราจะตาย
เราจะโดนไหม <laughs> มา
สวดก่อนไหม สวดก่อนไหมอันนี้รับแล้วนะ
ไม่
รับออเดอร์แล้วนะ
รับออเดอร์แล้ว แต่ยังไม่บวกนะ ตื๊ดตื๊ดตื๊ด
ตืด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 
โอ้โห
อย่าทำข้อเสียหน้านะลูก เดี๋ยวถึงปะเนี่ย
<chuckles> เดี๋ยวผมเลื่อนให้ ถึงยัง ใกล้แล้ว ยังไม่ถึง
เฮ้ยแต่ว่า ถ้าเอาเป๊ะๆอ่ะ ถึงไหมลองดู ลด1 ต่อ
ยัง
ยัง
เดี๋ยวรอก่อน
เราเอ้ย เราตามระบบเราจะยังไม่ผิด
ใช่ใช่
เราจะตายไปกับเรือนะครับ
<chuckles> โอเค เรือ
<laughs>
โอเค เรือจะล่มไหมมาดูกันนะครับ
โอ้โห
โอเค
ถึง
ถึงแล้ว โอ้โอเค อุ้ยไปไกลเลย
โอ้ยรู้สึกว่าหล่อเท่เลยไม้นี้
เท่ละเท่ละ โอ้ยนี่มันจังหวะโชคดีหรือเปล่า
<laughs>
ลองดูอีกสัก
มีอีก backtest ต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลองอีกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไปไกลแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะหาจังหวะใหม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนวันก่อน เปลี่ยนวันก่อน เดี๋ยวมันจะดูอันนี้ ทีนี้กราฟมันก็ค่อยๆไหลไหลไหลขึ้น ผมว่ารอสักเปลี่ยนวันสัก1วันก่อน
อืม
ปึ๊บ next day โอเคครับ day เนี่ยมันขึ้นไปแล้วก็ เปิด gap ไว้เนาะมันเปิด gap แต่ก็ยังไม่ได้ผ่านขึ้นไปทีนี้อาจจะต้องมอง
อืม
time frame ที่มันเล็กลงนะครับเล็กลงดูสิเล็กลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บกราฟเนี่ยขึ้นไปยังแต่ก็ยังคงเป็นขาเป็นกำลังขึ้นเนาะพยายามขึ้นเหมือนเดิมทีนี้มองยังไงดีพี่พศจะมอง
คือมันยังไม่ตรงกับ pattern ของผม ผมก็อาจจะอ่ะกออีกสักแท่งหนึ่งเพื่อรอดู
อืม อ่าฮะ
เราไม่ได้เทรดกันทุกเวลาเนาะ
อืม
เรารอแท่งจบ
รอให้มันเกิด pattern ก่อนแล้วเราค่อยเล่นอันนั้น
อืม ใช่เราเล่นอย่างมี concept นะครับ
ไปครับ
ถ้ามันขึ้นต่อก็อาจจะ follow แต่ว่าถ้ามัน confirm ลงเราก็อาจจะเล่น sell ก่อน
อืม รอดูมีไหมครับปึ๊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 บแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้3แท่งก็พอเนาะ
อ่ะ ใช่ อันนี้ไม่คุมเนาะ
อันนี้ confirm ขึ้นแล้ว
ใช่ แต่ไม่คุม
ไม่คุมเนี่ยต่อให้มันมีเป็นเหมือนทรงมันได้เนาะแต่มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
อืม อืม
ทีเนี้ยในเคสนี้ย่อลงมาผมเห็นจุดนี้ที่มันลงมาใกล้โซนละผมว่ามันใกล้โซนละจุดนี้นะใกล้โซนลองดูไหนฮะมีไหมไม่แตะนะครับยกไปเรื่อยเลย
อืม ยกแล้วนะ
ยกเลย
โอ้โฮ ทิ้งมา
โอเคนี่จุดนี้น่าสนใจเพราะว่ากราฟเนี่ยมันมีการย่อลงมา
อืม
ชนตรงนี้แล้วดีดขึ้น
อืม
ถ้าเกิดว่ามันชนโซนสำคัญอย่างที่พี่พศว่าถ้าเกิดมันมี
อืม
pattern ใน time frame เล็กล่ะ
มา
มีไหมมาดูกันมาดูกัน
เมื่อกี้ 4 ชั่วโมงเนี่ย เราเปิด
4 ชั่วโมง
M15 ไหม
ลองดูครับลองดูครับมันน่าจะใช้ด้วยกันได้นี่ไงจริงๆอ่ะมันเกิดแล้วนะ
อ่ะ มันได้ มันคือมันได้แต่แท่งนี้แล้ว นี่เดี๋ยวผมวาดให้
มันได้ตั้งแต่ แท่งนี้
ตรงนี้
ยกขึ้น
ยกขึ้น
ย่อลง
ย่อตรงนี้ แล้วก็คุมตรงนี้
แล้วก็ยก คุมไส้ด้วย
คุมใต้แท่งนี้อ่ะ
งั้นแปลว่าถ้าจังหวะนี้ follow ได้ไหม
follow ได้
เพราะมันชนโซนมา
อืม
โอเคงั้นเราลองไหมเอาเลยนะเอาเลยนะเข้าตรงไหนดีครับรอย่อหรือกดตามเลย
มา มา เนี่ยถ้าเราเห็นตั้งแต่ตรงนี้นะเรา
ก็กดเลย
กดตั้งแต่ตรงนี้แล้วแนวรับ แล้วเราก็ไปต่อ
สมมติว่าเรามาช้าเรากดแนวรับเรา
อืม
follow จาก pattern ตรงนี้
อืม มา
เอา S แต่ SL มันต้องดึงไกลหน่อยเนาะ
แล้วก็ SL ใช่ SL ต้องโอ้โห SL ไกลมาก
แต่ TP มันก็ต้องระยะพอๆกัน
ต้องให้ได้ 1 ต่อ 1
เดี๋ยวผมขอดูให้แป๊บนึงโทษนะครับขอดูจังหวะให้ว่าถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้มันก็ต้องไส้นี้แล้วล่ะพอดีเป๊ะเลย
ใช่
พอดีเป๊ะเลย
อืม
โอเคงั้นมันเกิด
มา
pattern อย่างที่เราว่าแล้วจากการชนโซนสำคัญแล้วเราลอง
อืม
next ดูว่ามันไปได้ไหมมาครับ
อย่าทำพ่อขายหน้านะลูก
ไป
ไป
<laughs> โคตรเลียวเลย
<laughs>
ไปครับ
โอ้โหเราเจอจังหวะไหนเนี่ย
โอ้ยเปิดมา 6 โมงเช้าอุ้ยโทษครับโทษครับ
กลับ
เอาใหม่ครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ่ะ มา
มันกี่โมงอ่ะมันกี่โมง
เลื่อนก่อน
7 โมงเช้าอ๋อมัน sideway อยู่แต่ pattern มันมาแล้ว
อืม
pattern มันมาแล้วมาครับ
เราตื่นทันเหรอเนี่ย
อ๋อเราเข้าตอนกลางคืนไงแล้วเราก็นอน
อ๋อ อ่ะมาไปต่อลุ้นกัน
ไปครับ
โดนลากแล้วโดนลากแล้ว
แต่มันเป็น sideway ไงมันไม่มีอะไร
อืม
pattern รอบ2เกิดแล้วนี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับนี่ก่อนไปก่อนจะ TP โอ้ย TP แล้ว
โอ้โฮไปไกลเลย
แต่ว่ามันมี pattern เกิดขึ้นรอบ2นี่ตรงนี้เนาะ
อืมตรงนี้แล้ว
ตรงนี้ pattern เดิมแต่เพียงแค่ว่ามันเพิ่งมาคุมไส้ตอนทีหลัง
ใช่ประเด็นคือมันเบรกตรงนี้ด้วยใช่คุมไส้ตรงนี้เห็นไหมอืม
แบบนี้ก็ถือว่าไปได้อุ้ยงั้นแปลว่าคอนเซปต์นี้เนี่ยเกิดบ่อยมาก
ก็ เกิดเกิดใช่เกิดตลอดเวลาทุก
ใช้ได้
time frame เพราะเราเห็นว่า กราฟทุกแท่งอะ
อืม
มันก็เป็นจังหวะแบบเนี่ยมันก็เป็นจังหวะแบบเนี้ยทั้งขึ้นทั้งลงเต็มไปหมดเลย
อืม เวลามันจะเคลื่อนที่ไกลๆใช่ไหมมันจะมา pattern นี้
ใช่ๆ อืม
อืม
ผมเลยมองว่า pattern เนี้ยน่าสนใจแต่ถ้าเขาคุมไส้ได้ด้วยนะมันก็คือการ confirm ที่จะไปต่อแต่ถ้าไม่คุมอะไม่ควรเข้าควรรอ
อืม โอ้โอเคอุ้ยเป็นประโยชน์มากนะครับโอ้โหคลิปนี้ดีมากเลยนะแล้วก็มีตัวอย่างที่ดีให้ดูด้วยนะครับก็
อืม ใช่อืม
ขอบคุณพี่พจน์มากนะครับสำหรับ EP นี้ผมว่าทุกคนน่าจะเอาไปปรับใช้ได้
ใช่ผมว่า
นะครับ
มันเป็นเหมือนเป็น Trend ด้วยเนาะท่าเนี้ย
อืม โอเคแล้วถ้าอยากเรียนรู้มากกว่านี้
อา
<laughs> เอาแล้วนะครับ
ถึงจังหวะขายของแล้ว
ขายของนะครับนี่เลยเหมือนเดิมนะครับก็พวกเรา3คนนะครับก็
ครับ
วิจัยเรื่องนี้มานะครับเป็นเรื่องแท่งเทียนนะครับงั้นถ้าสมมติว่าท่านมาเรียนเนี่ย pattern นี้จะได้เรียนลึกกว่านี้ไหม
ได้แน่นอนครับผม
อันจริงๆมันผมถามก่อนมันมีแค่นี้ไหมหรือว่ามันมีลึกกว่านี้
มันมีหลายอย่างมาก
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องของสวิงเรื่องของ FVG ที่จะเอามาใช้ร่วมกันกับท่านี้แล้วยิ่งแบบถ้าท่านี้เกิดขึ้นตาม
อืม
Trend แล้วมันกวาด sweep หรืออะไรมาเนี่ยมันจะไปได้ไกลแบบอลังการมากแน่นอน
ไกลกว่านี้อีก อันนี้คือเบื้องต้น
อันนี้คือเบื้องต้นเราเล่นแค่ระยะ1ต่อ1
โอเคเลยครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมทักมาที่LINE Official นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลาสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณพี่พจน์มากครับขอบคุณทุกๆคนครับขอให้โชคดี
ครับผม ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
TP ทุกๆออเดอร์นะครับ
แล้วมาเจอกันในคลาสนะครับ
โอเคครับ